พี่ปราโมท
สวัสดีครับ
<laughs>
พวกเรา
เราอารมณ์
เร้าอารมณ์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เร้าอารมณ์ อี พี ที่สามครับ นะครับวันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยของเรา
ก็คือวันสงกรานต์นั่นเองครับ
สงกรานต์นะครับผมเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนะที่เรารอคอยวันนี้มาเนิ่นนานเหมือนกันที่เร้าอารมณ์จะ ทำกันเปิดเสื้อทำไม วันนี้เรามีเกมมาเล่นกันชื่อเกมว่าต่อคำล้ำเลิศประเสริฐศรี สวัสดีปีใหม่ไทย
เอ๊
กติกาของเรานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มต่อคำเรียงกันเลยนะครับสี่คนบทลงโทษของเราจะเป็น
คืออะไรครับ
เป็น
แป้งเปียกฮะ
ใช่ประมาณนั้นแหละ นั่นแหละใครตอบไม่ได้สองพยางค์ก็อันนี้เลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไม่มีอะไรมากอยากดูรูปเกมใช่ไหมไปดูในคลิปไป
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเรามาชุบแป้งทอดกันนะฮะ
โอเคเดี๋ยวเรามากำแบหาคนเริ่มกันก่อนนะครับผมว่าใครจะเป็นคนเริ่มคนแรก
ใครออกคือคนแรกเลยนะ
โอเค
three two one หนึ่ง
กำแบมึงเอา สองพยางค์เท่านั้นให้เวลาห้าวิต่อไม่ได้โดน
รถเครื่อง
หนึ่งสองสาม
เครื่องยนต์
หนึ่งสอง
โย
สามสี่ห้าโดนแล้ว สวัสดีสงกรานต์เอา
กูยังไม่ได้ตั้งตัว
เอา
โอ้ยเฮียยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
ของมึงก่อนเร็ว
เอาเริ่มเลย
แป้งเปียก
เปียกน้ำ
น้ำตาล
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ตาลก้อน
ตัดอะไรนะ
ตาลก้อน
ก้อนหิน
หนึ่ง หินเหล็ก
เหล็กไฟ
ไฟแช็ก
หนึ่งสองสามสี่ห้า แจ็คแจ็คอะไร
หันหน้าดูกล้องเลย
อันนี้สติง
โคตรโคตรเร็วเลย
เหมือนมาแต่ เห็นหน้าไม่ได้เลยกู
แสงแดด
แดดร้อน
ร้อนรน
หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ทันแล้วเพื่อน
เรียบร้อยดี
เจ๋งเป้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อยู่เล่นกูอีก
ทำอะไรก็ได้เพื่อน
เก้าอี้
หนึ่งสอง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้าถอดแว่นถอดแว่น
Motherfucker แล้วคำว่าอี้นี่กูควรต่อไปทางไหนวะ
อีอู้ไง
มันแปลว่าเฮียอะไรอีอู้
อุ้ยเหี้ยจับ
ข้าวผัด
ผัดไทย
ไทยแลนด์
แล่นบล็อก
บกดิน
ดินแดง
หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ต้องคิด
เด็ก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 
ไม่ต้องคิดแล้วเพื่อน
แล้วเพื่อนเออไม่ต้องคิดแล้ว โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยครับ อี พี นี้
รถยนต์
เอาลาว
หนึ่ง
ยนตรการ
สามพยางโดนแล้วผิดกติกา
เอาสองไปยัง
สาคู
คูน้ำ
น้ำแข็ง
แข่งโป๊ก
เหี้ยแล้ว
เหี้ยเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โบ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 
คำเดียวพอเพื่อน เออสุขสันต์วันสงกรานต์
มึงก็มาเช็ดกูทำเหี้ยอะไร
ไม่ต้องเบี้ย
เอาคนมันแข็ง
ต้นไม้
ไม้งาม
งามตา
ตายาย
ยายหลาน
หลานปู่
ปู่ย่า
หนึ่ง
ย่าทวด
สาม
ทวดหลาน
หลานย่า
ย่าโม
โอ้โห
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออไม่ไม่ต้องคิดแล้วเพื่อน
โอ้
ไม่ต้องคิดแล้ว
โอเค อือหือสุขสันต์
ต้นไม้
ไม้ซุง
ซุงไอสัตว์เอ้ย
นับหนึ่งสอง
ซุง
สองสาม
สามสี่
ซุงกิไม่ได้
ไม่ได้เรียบร้อยแล้วมึง
ห้าบอก
อื้อหือเอื้อมไม่ถึง
พระเจ้าโจ๊กโอเคเริ่มที่กูเลย โจ๊กหมู
หมูสับ
สับราง
รางน้ำ
น้ำท่อม หนึ่งสอง
สอง
สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
รอมานานแล้วรอมานานแล้ว
คนมันแข็งนะ
เลยนะก็ต้องงอกมึง
อืม ชอบหมีอะไร โอ้ย สนุกสนานนะผมอย่าคิดมากนะ
โอเคไป
อย่าคิดมากนะทุกคน
ใช่เราอย่าคิดมาก
กูไม่คิดมากแล้วแหละ
เราอย่าคิดมากเลย
แล้วแต่
หินอ่อน
อ่อนวัย
วัยรุ่น
รุ่นไหน
ไหนเหรอ
ร้อย
หนึ่งสองสามสี่
มึงคิดว่าพูดแล้วกูจะได้ยินไหม
โอ้โหตันหมดเลย หูตัน
เกมเร็วเพื่อนเราต้องไหวพริบดีหน่อย เฮ้ยผมปาดไม่ไปแล้วดิ เงี้ยวเงี้ยแม่ นี่ถ้าเล่นแป้งก็เดี๋ยวที่ไปเลยวิ่งเป็นแป้งข้าวเจ้ากูบอก
ดีนะกูไม่หยิบแป้งข้าวเหนียวมาเมื่อกี้
ไม่ติดอ้วเลย
โอ้
ตอนนี้กระทะก็ได้เตรียมน้ำมันร้อนตั้งอะไรนะ
รอทอดอย่างเดียวแล้วเนี่ย
รอทอดเลยอย่างเดียวนะผม
น้ำมัน
มันปลา
ปลาทอด
ทอดแห่
ห่วยแล้วมึง
แหใหญ่
ใหญ่ๆด้วย
หนึ่ง
สอง
สอง
สามสี่
สี่
ใหญ่
กูเตียน
ไม่ได้ยินแล้ว ไข่เจียว
โอ้
หนึ่งสอง สาม
เออโปะหัวเอาพี่อะไรวะ
สี่ ห้า
อืม อืม นี่แหละอมบลักกง
เอ้ยไปได้ได้ได้
ผม
เล่นกี้กันเล่น
โอ้ยเหี้ยเละเลย อย่างนี้
ภาพ
สงกรานต์นะครับผมสนุกสนานนะ
ต่อไปตากูนะ
เออ
ตามชื่อ อี พี เลยสงกรานต์ หนึ่ง
สอง
สองสาม
สี่ห้า
ทีมต่อ
ฉีดน้ำ
น้ำส้ม
ส้มแป้น
แอนพิมพ์
ทีมงาน
งานหนัก
หนักมาก
มากเหรอ
เออเหรอจ๊ะ
จ๊ะจ๋า
โอ้ยจ๋าจ้า
เออ
อืม จะมองรอดว่ะ
มองเห็น
เห็นดู
หนึ่งดู
หนึ่ง สอง
ดู
สาม
ดู
สี่
ดู
ห้า
<laughs>
ดื้อ
ดูหนังก็ว่ากันไป
ดุกดู
อะไรจะปาดแป้งออกก่อนเลย
บอกนั่น
ต่อเลยมึง
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
ไม่ต้องใช้ตา
มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
มึงใช้ปากไอ้สัส
เออลืมไป
ลืมไปเลยว่ามีนี่
ลืมไปเลยลืมไปเลย
ถ่ายรูป
รูปถ่าย
ถ่ายหนัง
หนังผี
ผีดุ
ดุจังสอง
สอง
จังไร
หนึ่ง
อะไรอ่ะ
สอง
สาม
สาม
สี่ห้า
มันมีด้วยเหรอจัง
มันหมดแล้วมันจังไรไงเหี้ย
แล้วเนี่ยหนืดพอดีเลยแป้งไอ้เหี้ย
เนี่ยดู โอ้
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมถือว่าผ่านไปได้ด้วยดี
สุขสันต์วันปีใหม่ไทย happy วันสงกรานต์นะครับผม
สนุกสนุกกันไปเนาะ
ขอให้
ควรทำอะไรวะ
วันหยุดยาวพาปู่ย่าตายายรดน้ำดำหัวท่านนะครับนี่นี่นี่เอานี่ไปเล่นกับปู่ย่าตายายได้ นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็จบกันไปด้วยดีนะครับผมพวกเรา Raorrom นะครับถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดหรือพวกเราทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมพวกเราต้องขอโทษมานะตรงนี้ด้วยนะครับผม
ขอโทษด้วยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย